บนพี่ ที่ไม่ได้อ่านตอนนั้นเห็นข่าว LG เปิดตัวเกม Nintendo ใช้ Windows 11 ชิป Z1 Ryzen ไปแล้วผมมาต่อย สงสัยต้องแบบว่า ลำมวยว่ะต้องลำมวยก่อนปะวะ กุนขแมร์มาต่อยแบบกุนขแมร์นะ <laughs> โอ้ จุดโทเทมเลยเหรอมาถึง เอาเจอคอเด็ด แล้วผมอะต่อยไง
ฝันดีนะคะ
โดด เฮ้ยตอนแรกมันไม่ได้โดดไปแล้วเหรอวะ เครื่องเร็วมาก อยู่ตรงกลางโอ้ตรงกลางสอง โดน แล้วผม ต่อยยังไงล่ะ โอ้ <laughs> เอา แล้วผมโอ้ ปุ้ม <laughs> โอ้ เราต้องทำให้เวลขึ้นไงเดี๋ยวคุณพี่ตกใจตื่น มาแล้ว โอ้ ผีกุนขแมมาแล้ว <laughs> มาผมมาผมมาผมมา โอ้ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะแบบเนี้ย พี่ไลฟ์นานมาก มา ข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย อย่าเพิ่งโดดลงไปโอ้ย ขอเวล2หน่อยสวยครับ เฮ้ยใครอะ ใครซ่อมเครื่องนี้ คนเจ็บ ไรยังกามิไรยังกามิเป็นคนซ่อมนะคิดว่า มีสมุดเดธโน้ตแล้วผมจะกลัวเหรอ ผมน่ะ ก้าวข้ามเดธโน้ตมาแล้ว รู้หรือไม่ ไม่ซอมบี้ ทำแล้วมันจะหลุดโลนะ ทำเสียงซอมบี้แทน <laughs> แต่เราติดใจเกมอะไรแต่เด็กเลยค่ะใช่ไหม เราเป็นสายเกมออนไลน์แล้ว ปังโอ้ แล้วต่อไปผมยัดไม้ไง โอ้ <laughs> เฮ้ย ซ่อมเสร็จ ใครมาซ่อมเครื่องนี้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มาผมต่อยยับ แล้วผม โอ้ นี่เราไม่รู้จักคุณคแมร์เหรอ โอ้ยที่เขามาจะขโมยมวยไทยเราไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอเดต What are you doing? ขออนุญาตตีน้องนะ เปิดหน้าต่างไหม เซเวียร์ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน โอ้เซ็งเลย คือเราไม่อยากต่อยเขาไงเพราะเขาเป็น target หนึ่งทีไปก่อน แล้วผมยัดไม้เลยครับอันนี้เดี๋ยวผมยัดไม้เลยนะอุ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่ทันเหรอ วิ่งไปไหนวะน่ะวิ่งไปนู่นแล้ว เอาว่ะสงสัยเราต้อง ต่อยแล้วว่ะทุกคน ไม่ต้องว่ะ พิทบูเสียงพิทบูเหรอ ขออนุญาตไปหาเนี่ยดูดิตอนเราเล่นนะดูดิทุกคน รอบท้ายหมดนะเห็นเงี้ยดูดิเห็นปะ แล้วผมมาไง ผมมา เฮ้ย ใครล้างทำไมไม่จำเป็น วูบ โอ้อ้าวโมลีแดงนี่หว่าทุกคน ดึงคว้างเฮ้ย เฮ้ยดึง ทืบเหยียบ โอ้ เครื่องโน้นอะ ตอนแรกได้ยินเสียงเขาซ่อม เสียงระเบิด เฮ้ย ไม่ได้ยินเหรอ อยู่สองคนเหรอ เอาวิ่งไปนู่นแล้ว เอ้าเฮ้ย พี่มาแล้ว ผีกุนขแมมาแล้ว เฮ้ย หนึ่งทีไปก่อน ซอมบี้ลุย ทำหน้าที่ครับ <laughs> ไป ทิม <laughs> พี่คิวคือเราเพลน่ากลัวมาก <laughs> ทำไมวันนี้พี่แปลกไม่แปลกปกติอันนี้ปกติอาจจะตอนนี้ <laughs> ไปฟังเครื่องก่อนพี่เดี๋ยวมันเปอร์เซ็นต์เอา <laughs> ปั่นเสร็จแล้ว เราชิลไงอย่าไปคิดมากครับ ได้โมลิ2ตัวนะ เครื่องอยู่ด้านนี้ ประตูไกลกันมากเลยว่ะทุกคน ไกลกันโพด ฝาก ประตูหน่อยครับ โอ้เสร็จ เฮ้ยนึกว่าต้องย่อออกก่อนออกเกมด้วย เฟิง เฮ้ย เฟิงอยู่ทางนี้ หรือว่าอ๋อ My God the zombie are annoying จริงๆ แล้วก็เอาอันนี้มาไม่ใช่เหรอซอมบี้ตัวใดที่ถูกทำลายหลังจากเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องซ่อมเสร็จอ๋อจะไปเกิดในประตูอ๋อเราลืมพังขอโทษที ผมผิดเองครับ <laughs>